ไอความร้อนร้อนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ว้าโอเคนะครับ ผมปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ผมเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมเราก็จะมารีวิว hotcub นะครับ ผม ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ ผมเป็นมาม่าสำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเราก็จะทำการแกะเลยนะครับ ผมแล้วก็เราก็จะทำการเติมน้ำลงไปนะครับ ผมว่ามันจะร้อนจริงหรือเปล่านะครับ ผมและเราก็มีไข่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมไข่ของเรานะครับ ผมแล้วก็มีเนยด้วยใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่เนยนะครับ เป็นชีสนะครับ ผมแล้วก็ไข่ไก่นะครับ ผมเรามาดูกันนะครับ ผมว่าความร้อนของ น้ำร้อนนะครับ ผมที่สำเร็จรูปนะครับ ว่ามันจะร้อนแล้วก็สามารถทำไข่ให้สุกได้จริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ โอเคครับผมเราก็จะมาเริ่มแกะมาม่าสำเร็จรูปกันเลยนะครับ ผมร้อนได้โดยไม่ต้องพึ่งน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงเอ่ยนะครับ ว้าว ข้างในสวยมากมากเลยนะครับ ผมน่าทานมากนะครับ นี่อะไรเอ่ยดำๆ ซอสชาบูนะครับ ผมนี่นะครับ ผมเกือบพูดไม่ค่อยซัด <laughs> โอเคครับผมเรามาเริ่มลงมือทำด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ถุงร้อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมว่าถุงร้อนนะครับ ผมสามารถทำให้ไข่ของเรานะครับ สุกได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมนี่นะครับ เราต้องใส่อะไรลงไปก่อน เดี๋ยวให้ เด็กๆเขาทำดูกันนะครับ อ่าน้องมิต้าใส่อะไรก่อนครับผม อ่าแกะเริ่มจากแกะมาม่าก่อนนะครับ ครับ จากนั้นใส่อะไรลงไปครับ เติมน้ำลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่เยอะไหมครับ โอเค ใส่แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมทำยังไงครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปที่มาม่านะครับ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะครับ ผมซื้อไว้ไปแคมปิ้งก็ได้นะครับ ผมหรือว่าใช้ในเวลาที่เรา ไม่ออกไปซื้ออาหารข้างนอกนะครับ ผมก็สามารถทำกินง่ายๆนะครับ ผมโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นถุงร้อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมว่ามันจะร้อนจริงหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผม เรามาดูกันนะครับ ผมว่าถุงร้อนของเรานะครับ ผมจะสามารถทำให้ไข่ของเราสุกได้จริงหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ถุงร้อนลงไปใน ถังนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นคล้ายๆ ถังนะครับ ผมเป็นคล้ายๆหม้อเนาะ แล้วก็จะใส่มาม่าลงไปเลยนะครับ ผมจากนั้นนะครับ ให้เราใส่อะไรลงไป อ่ะใส่ซอสลงไปเลยครับพี่ใหม่ครับ นี่นะครับ เราก็อย่าลืมใส่ซอสลงไปด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเริ่มเริ่มมีไอออกมาแล้วนะครับผมเริ่มมีไอความร้อนออกมาแล้วนะครับ โอเคปิดเลยนะครับ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะครับผมให้เรารอห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับผมเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามาม่าและก็ไข่ของเรานะครับผมจะสุกหรือเปล่านะครับผมจากน้ำร้อนแล้วก็ถุงร้อนของเรานะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับมาม่าของเราก็มีไอน้ำขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่นะครับความร้อนของมันนะครับผมต่อมานะครับผมเราก็จะใส่ชีสลงไปนะครับ ว้าว รู้สึกว่ามันจะร้อนมากๆเลยนะครับผมมาม่าของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นมาม่าแบบออกนอกสถานที่นะครับผมสามารถแคมปิ้งได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องพึ่งน้ำร้อนเลยนะครับผมมีแค่ถังเดียวนี่นะครับผมสามารถทำมาม่าได้นะครับผมนี่นะครับมีไอขึ้นมานะครับผมไอความร้อนร้อนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ว้าวโอเคนะครับผมปิดฝาไว้ก่อนนะครับผมเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับจากที่เราใส่ชีสลงไปแล้วนะครับผมเราก็ปิดฝาไว้นะครับผมสังเกตได้นะครับผมไอร้อนของมันนะครับผม พุ่งขึ้นมาเลยนะครับผมจากฝาดำๆนี่นะครับ ว้าว นี่นะครับ ไม่ต้องพึ่งน้ำร้อนเลยนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นถ้วยร้อนนะครับ ถ้วยร้อนชาบูน้ำดำนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมมาม่าของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาเปิดดูด้วยกันนะครับผมว่าไข่จะสุกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาม่าของเรานะครับผมจะน่าอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเราไปดูด้วยกันนะครับอ่ะเปิดเลยว้าว น่าทานมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมเพื่อนๆคนไหนว่างๆมาทานด้วยกันนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมด้วยมาม่าถ้วยน้ำร้อนชาน้ำดำนะครับผมสุดยอดครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับพี่ต้าลองชิมให้ดูหน่อย ว้าวน่าอร่อยมากๆเลยครับบ๊ายบายครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ